โอเคนะครับ วันนี้นะผมจะมาแจกตัวเกมนะครับ ตัวเกมสายสตอรี่นะครับ เล่นลื่นนะครับ โทนออกแบบเทาๆหน่อยนะครับ หมอกหนานะครับ มีถนนเรียบร้อยนะครับ ไอคอนหมัดไอคอนดาบนะครับ นี่ดาบ เรียวๆเลยครับ แผนที่ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูโรงพยาบาลกลางนะครับ โรงพยาบาลกลางก็ แบบถนนสวยแล้วครับ นี่นะครับ ลื่นๆเลยครับ นี่ครับลื่นๆเลย เดี๋ยวพาไปดู SF นะครับ ว่าเป็นไง นี่นะครับ SF
พี่ไก่พี่ใครจะเล่นนะ เล่นปลาเล่นปลาลุง
SF ก็จะประมาณนี้นะครับ
ลุงเขาเรียกกันลุง อ๋อเอา skin มันลุงอ่ะ อ๋อ
โอเคครับคนนี้ครับตัวเกมนี้แจกเลยนะครับ
skin มันลุงเราแหละ
ไม่ลำนะครับ แจกเลย โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ